สวัสดีทุกคนครับผมพี่เล็กนะครับจากช่อง Lekky Story Channel นะครับวันนี้พี่เล็กจะพาทุกคนมาฮอกไกโดนะครับซึ่งเป็นฮอกไกโดที่อยู่ในปั้มน้ำมันปตทเจษฎาบดินทร์ <laughs> ต้องบอกว่าปั๊มน้ำมันที่นี่นะครับมีเอกลักษณ์นะมีเอกลักษณ์ก็คือต่างจากที่อื่นจริงๆนะเท่าที่พี่เล็กได้เห็นมานะครับคือที่นี่ปั๊มน้ำมันจะออกสไตล์ญี่ปุ่นออกแนวฮอกไกโดทุกคนเดี๋ยวพาชมนะครับผมนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยธรรมดาไม่เห็นมีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย แปลกตามากนะพี่เล็กบอกก่อนเลยนะว่าปั๊มน้ำมันหลายแห่งเนี่ยก็ตกแต่งพยายามตกแต่งให้แบบดูสวยดูร่มรื่นนะแต่ที่นี่เป็นที่เดียวจริงๆนะครับผมนะที่ ทำออกมาเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ฮอกไกโดแบบนี้นะแล้วก็มีหลายคนนะครับเวลาเขาแวะมาผ่านมามาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะฮะ มาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะแต่วันนี้เย็นแล้วนะครับก็เป็นเวลาช่วงประมาณเกือบจะหกโมงแล้วนะก็เหมือนกับแบบว่าเออคนก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะพี่เล็กก็ถือโอกาสช่วงประมาณนี้แหละมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะ นี่นะครับเดี๋ยวพาดูนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยต้นไม้ก็จะสดชื่นเขียวกว่านี้ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณหน้า หน้าหนาวเนาะหน้าหนาวก็ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วใบไม้อะไรต่างๆก็จะร่วงร่วงไปนะแต่ต้องบอกเลยยังคงความสดชื่นอยู่ <laughs> ยังคงความสวยงามอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเปรียบเสมือนสวนหย่อมนะเปรียบเสมือนสวนหย่อมขนาดเล็กนะครับผมนะเป็นพื้นที่ส่วนรวมของปั๊มน้ำมันที่นี่แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะออกสไตล์ meeting mall นะครับมี ร้านอาหาร ร้านนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็นี่ไงแบ็คแคนยอนก็มีนะครับคาเฟ่อเมซอนแน่นอนแหละต้องมีนะฮะก็จะเป็นร้านเต็กกอนะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นลูกชิ้นนครปฐมอร่อยอร่อยอร่อยนะแล้วก็จะมีร้านเต็มคำนะ มีร้านอ่าวราพร ไม่ใช่วราพรสิฮวดเส้งฮง <laughs> ฮวดเส้งฮง ฮวดเส้งฮงก็จะเป็นอาหารสไตล์แบบว่าติ่มซำอะไรประมาณนี้นะก็จะเหมือนวราพรนี่แหละ นะเห็นโลโก้คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ นี่นะครับเดินไปตรงนู้นก็จะเป็นเซเว่นนะมี เอ ที เอ็ม ทุกแบงก์ เอ ที เอ็ม ทุกแบงก์อยู่ด้านนู้นนะแล้วก็ ด้านนี้จะเป็น เค เอฟ ซี นะครับ เค เอฟ ซี จะอยู่ริมนู้น เค เอฟ ซี จะอยู่ริมนู้นนะครับผม โอ้โหตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้วแดดก็ส่องๆนิดนึงนะฮะ นี่เลยจะอยู่บริเวณถนน เจษฎาบดินทร์ที่จะขาเข้านะที่จะเข้าไปทาง เมืองนนท์นะฮะก็คือขาเข้าเจษฎาบดินทร์ขาเข้าเขาเรียกแบบนี้เนาะ เขาเรียกว่าเจษฎาบดินทร์ขาเข้านะ อ่านี่ก็จะมี เอ ที เอ็ม ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะ ตรงนู้นจะเป็น เอ ที เอ็ม มีร้านลอตเตอรี่มีไก่ย่างห้าดาวตรงนู้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเล็กพาเดินไปด้านนี้ ก็เหมือนปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับผมนะแต่ว่าปั๊มน้ำมันที่นี่จะมีความพิเศษ ตรงที่ว่าเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือจะเป็นสไตล์ฮอกไกโดนั่นเองนะครับตกแต่งแบบฮอกไกโดนะ นี่ ให้เห็นแบบพาโนรามา feel good เล็กไม่แน่ใจว่าชัดเจนไหมนะแต่ว่าเนี่ยเลยนะครับพอเรามาเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผ่อนคลายเหมือนกันนะเวลาพี่เล็กมาส่งไปรษณีย์ที่นี่นะพี่เล็กก็ จะเอ่อ ซื้อน้ำเป็นแก้วเป็นอะไรมานั่งทานแบบชิลๆนะก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนี่นะครับทุกคน มีที่จอดรถคนพิการนู่นนี่นั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยได้มาตรฐาน อันนี้ก็ หอคอยโตเกียวนะครับ คาเฟ่อเมซอนประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยววนไปดูตรงนี้ สวยครับทุกคนสวย นะ ยังไงก็ได้ feel ฮอกไกโดอะครับผม นี่เลย เวลาเรามาถ่ายรูปนะก็แต่งตัวแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงมาถ่ายนี่แบบโอ้โหสวยเลย <laughs> นะพี่เล็กก็แนะนำ ต้นสนต้นนี้นะครับพี่เล็กเห็นตั้งแต่ตอนที่เปิดปั๊มน้ำมันที่นี่ใหม่ๆนะปัจจุบันเนี่ยคือแบบสวยงามมากเลยนะ กลายเป็นแบบต้นสนที่สมบูรณ์มากเลยนะครับทุกคนนี่ และยิ่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะแบบโอ้โหบรรยากาศ feel good มากเลย ญี่ปุ่นมากญี่ปุ่นมากเลยครับทุกคน ญี่ปุ่นมาก เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน มีเสียงเพลงในปั๊มน้ำมันด้วยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมไม่แน่ใจ ถ้าบางช่วงบางตอนไหนที่แบบตัดเสียงพูดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ฮอกไกโด สวยไหมครับ อ่า ห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้นนะครับจะเป็นห้องน้ำสะอาดสะอ้านตามสไตล์ปตท.นะครับ สะอาดสะอ้านตรงนี้ก็จะเป็น meeting mall มีร้านทำฟันมีร้านขายกล่องมีร้านนวดมีไปรษณีย์ไทยที่พี่เล็กมาส่งไปรษณีย์ให้กับคุณลูกค้าอยู่เป็นประจำนะฮะไปรษณีย์ไทยแล้วก็เป็นร้านตัดผมเจ้าประจำที่พี่เล็กมาตัดแล้วก็ร้านอาหารทั่วไปนะตรงนั้นจะเป็นสำนักงานนะครับผมนะตรงนั้นจะเป็นสำนักงานแล้วก็ เค เอฟ ซี จะอยู่ด้านนู้นนะครับ เค เอฟ ซี จะอยู่ตรงนู้น นะ แล้วก็เป็นปากทางเข้าด้านนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ครบถ้วนแล้วนะครับผมนะสำหรับ คลิปนี้พี่เล็กขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรดีๆนะเดี๋ยวเล็กนำเสนอใหม่นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
Lekky story channel นะครับผมนะ